นี่นอนเพื่อน นี่นะคะเพื่อน คนในห้างเยอะมากนะคะเพื่อน คนในห้างเยอะมากและของในห้างก็ ถล่มทลายนะคะเพื่อนพี่ใบไปตาม ร้านเดนเมอร์ฟี่ก็คนเยอะมากนะคะเพื่อนเนาะ คนเยอะมาก เพราะว่าคนตุนของในวันหยุดนะเพื่อนไข่ยังไม่ได้เลยเพื่อนๆไข่ก็หมดนะคะ ดีนะพี่ใบได้ไข่มาหน่อยหนึ่งนะคะเพื่อนนี้เนาะ <laughs> เอามาไม่ทันเขาเพื่อนไข่ ได้มา หนึ่งแผงนั่นเพื่อนในข้างล่างด้วยอันหนึ่งนะคะเพื่อน ไม่ได้ของนะ มาไม่ทันเขานั่นเพื่อนนี่ ร้านลอตโต้นะคะเพื่อน วันนี้ยังมีการช้อปปิ้งได้นะคะพรุ่งนี้จะปิดนะคะเพื่อนเนาะคนก็เลยตุนของนะคะ ให้ดูบรรยากาศนะคะเพื่อนคนช้อปปิ้งซื้อของนะคะเพื่อนนี่เนาะอันนี้อยู่ในห้างนะคะ เพื่อนๆอันนี้อยู่ในห้างนะคะเพื่อนให้ดูบรรยากาศนิดหนึ่งนะคะเพื่อนนี่เนาะ เห็นปะพี่น้องให้ดูนิดหนึ่งนะคะ เมื่อกี้พี่ใบก็ให้ดูภาพบรรยากาศในห้างแล้วนะคะเพื่อนขอบคุณเด้อขอบคุณ ทุกกำลังใจเลยนะคะถ้าใครยังไม่ได้ซื้อของนะคะคนที่อยู่ในต่างประเทศถ้าใครยังไม่ได้ซื้อของวันนี้นะถ้ารอซื้อพรุ่งนี้ไม่มีนะคะเพื่อนเพราะว่าห้างจะปิดนะคะ ร้านเหล้าร้านอะไรก็จะปิดนะคะเพื่อนนะเขาจะปิดนะปิดวันหนึ่งนะคะเพื่อน เราก็เลยถ่ายให้ดูบรรยากาศนิดหนึ่งนะคะขอบคุณเด้อขอบคุณกำลังใจนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ